มางานพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์พระพิฆเนศค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะ ฉันรู้สึกว่าปังอะแล้วบอกเลยว่าวันในพิธีจึ้งมากไม่มาไม่ได้ เราจะปังไปด้วยกันในแคร์
สาธุ
ปีนี้เท่าไหร่ดี
สักหมื่นล้านนะมหา
สาธุค่ะ ปังมาก ชอบพิธีวันนี้มาก อิ่มเอมหัวใจมาก ก็มีข่าวดีสำหรับแฟนๆ Horo Wallpaper นะคะ เดี๋ยววันนี้มิวกี้มีมาแจกอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่านะคะ กับรายการสุดปังพลังมูค่ะ วันนี้บอกเลยนะพี่เอว่าลดมากเป็นวันที่มิวกี้จะพาเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
มางานพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์พระพิฆเนศค่ะ และไม่ได้การเบิกเนตรธรรมดานะคะเพื่อนๆเป็นการเบิกเนตรแบบนี้ค่ะ เห็นวอลเปเปอร์ที่ฉันไหมเธอดูองค์พระพิฆเนศว่าสวยแค่ไหน
สวยมากค่ะ
แล้วมีตัวเลขที่เข้ากับเราแล้วดูตรงนี้ Milky Praiya จะมีที่ไหนทำได้แบบนี้อ่ะแน่นอนว่าวันนี้นะคะเรามาในนามของ HoroWall อีกแล้ว ซึ่งเป็นของพี่แมนการินนะคะ แล้วก็คุณพี่หมอตอกแต๊กอาจารย์วัง แล้วก็อาจารย์คาถาวันนี้อาจารย์เชียงอ่ะเป็นคนทำพิธี
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าปังมากคือเอาจริงๆนะเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ตั้งแต่มิวกี้ใช้ Horo Wallpaper นะคะเพื่อนๆอันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่าปังอ่ะแล้วก็คนรอบตัวคือใช้หมดอย่างที่มิวกี้บอกเพื่อนๆนะคะว่า Horo Wallpaper เขาไม่ใช่แบบสักแต่ว่าจะทำนะ เช่นพี่เอซื้อก็ได้เหมือนกันน้องแบนซื้อก็ได้เหมือนกันเขาก็จะเอาวันเดือนปีเกิดเอาสีเอาตัวเลขที่ถูกโฉลกกับเราอะมาทำให้เราเป็นแบบของเราโดยตรงเชื่อไหมวันนี้พี่แมนส่งมานะเดี๋ยวฉันเปิดให้ดูฉันแบบขนลุกคือก่อนที่เขาจะดีไซน์ให้เรานะคะเขาจะถามวันเดือนปีเกิดเราก่อนแล้วก็ความต้องการที่เราอยากได้อยากปังว่าเราต้องการด้านไหนบ้างไม่ใช่แบบสักแต่ว่าจะทำนะดูดิสวยปะสวยมากวันนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะเขาทำพิธีกันแบบจริงจังมากโดยการเบิกเนตรนะคะองค์พระพิฆเนศปรางต่างๆค่ะซึ่งวันนี้เราจะได้เข้าไปอยู่ในพิธีแล้วบอกเลยว่าวันในพิธีจึ้งมากไม่มาไม่ได้วันนี้ฉันเห็นยายแคมาด้วยเดี๋ยวเราไปถามนางดีกว่าว่านางปังยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปสวอปกันก่อนนะคะเพื่อนๆอันดับแรกแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งในพิธีกันค่ะพี่แมน
โอ้โฮ สวยมาก อา
อ่าฮะ
สวยมากอันเนี้ย
สวยจริงอันนี้สวยมากเพราะอะไรรู้ป่ะกรมศิลป์วาดรายละเอียดทุกอย่างเนี่ยกรมศิลป์เป็นคนออกแบบทั้งหมด
ก็ อ่ะ จริงปะ
จริงแต่ว่าคนที่ดูความมงคลเนี่ยในเรื่องขององค์พ่อจริงๆเนี่ยจะเป็นอาจารย์เชียงอาจารย์เชียงกับอาจารย์อุ๋ยเนี่ยเขามีความตั้งใจที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้องค์พ่อที่สวยงามจริงๆบางทีเนี่ยเราเห็นในตลาดค่อนข้างเยอะเป็นการ์ตูนเยอะเนาะ
จริงจริง อ่าใช
แต่อัน่นี้คือเขาวาดให้รู้สึกว่าเหมือนมีชีวิตแล้วก็มีพลังไหนดูดิของเราปางอะไรอยากเห็น
นะคะ นี่
โอ้โหปางความร่ำรวย <laughs> แจ็คดูเซตปางที่รวยที่สุดในโลก
ปังที่รวยที่สุดในโลกนะ
ใช่ครับเพราะว่าเราใช้ปางเดียวกันไง
สาธุค่ะ
นี่
เอ้ยจริงด้วยพี่แมน
ใช่ครับ แต่ว่า element ต่างกัน เห็นป่ะ
อ่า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 
element ของตัวเลขหรือ element ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลย อย่างอันนี้ก็คือเป็นธาตุเราเป็นคนธาตุไฟเหมือนกัน เราเป็นพวกร้อนแรงนะครับผมธาตุไฟอันนี้คือเป็นไฟที่มาจากไฟราศีนะครับอันนี้ก็เป็นราศีของเราต่างกันเห็นป่ะราศีตัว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 แทนราศีแล้วก็มีชื่อเปรียบเสมือนว่าองค์พ่อได้อ่านชื่อเราตลอดเวลา
อ่า ร้อนแรงเป็น fire อ๋อ อ่า อ่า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 
element ด้านหลังตรงนี้นอกจากตัวเลขแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าพลังของธาตุที่เสริมเราเขาเรียกว่าเสริมนักกษัตริย์เรา
อ๋อเหรอ อ๋อเสริมนักกษัตริย์เข้าไปอีกพี่แมนเชื่อไหมว่าตั้งแต่หนูใช้
ใช่
HoroWall นะหนูปังมากเลยอะ
โอ้ขอบคุณครับผม อันนี้ขนาดเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ออกแบบนะ
แล้วก็
ก็ยังรู้สึกว่าปังและใช้จริงๆด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช้จริงเนี่ยหนูใช้ทั้งแบบว่าด้านในด้านนอกเลยพี่แมนแล้วพี่แมนรู้ไหมว่าเวลาหนูไปไหนก็ตามทุกคนจะแบบเดินเข้ามาหาหนูแล้วแบบพี่มิวกี้หนูใช้
เออ
HoroWall นะคะ
โอ้ทางฝั่งคนที่ออกแบบก็รู้สึกปลื้มใจเหมือนกันเออ
จริง หนูก็ดีใจที่แบบว่าแฟนๆฟังเรารีวิวแล้วก็ได้ลองใช้แล้วเขาก็บอกว่าแม่มันจึ้งมากแล้วก็แบบ happy ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้พอมาอยู่ในพิธีเนี่ยจะรู้สึกถึงความจึ้งและพลังที่มากกว่านั้นอีก และจะรู้สึกว่าวอลเปเปอร์ที่มิวกี้ได้ไปและทุกคนได้ไปเนี่ยจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเจ๋งแล้วมันมีคุณค่าจริงๆเรา
ค่ะ มันไม่ใช่แค่เป็นแบบภาพวาดที่ซื้อแล้วได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันมีมันมีความ
มีอะไรมากกว่านั้น
customize อย่างที่บอกไปก็คือตามพื้นดวงด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อ่า เราจะไม่เชื่อพี่แมนเราจะไปเชื่อใครคะเดี๋ยวเราไปดูกันในพิธีนะคะพี่แมนขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันข้างในค่ะพี่แมนค่ะ
ครับผมขอบคุณครับยินดีครับเดี๋ยวเจอด้านในครับโอเคครับ
เห็นยายเอแคร์ไหมตัวเล็กๆอ่ะคุณเอแคร์ คุณเอแคร์มานี่หน่อยไหนไหนไหนเรามันสาย HoroWall เหมือนกันปังยังไงเล่าดิ
คือได้งานจาก HoroWall นี่เยอะมาก เริ่มแรกเลยคือหนูอะตั้งเล่นๆ คือจริงๆ เวลาเราซื้อ HoroWall เนี่ยเขาจะมีกำหนดการมีฤกษ์มีคาถาให้สวดแต่หนูว่าไม่เลย
อ่า
ลองเชิงว่าอาจจะปังจริงไหม
เออ อ่ะแกล้งแก
พอตั้งปุ๊บเช้าวันถัดมาแม่มีลูกค้าสามเจ้ารายใหญ่
เออ
ทักหนูด้วยข้อความที่แปลกมาก ปกติเวลาเราคุยงานคุณผู้ชมขาต้องมีการแบบว่ารายละเอียดการทำงานกี่วันอะไรยังไงอันนี้เขาทักหนูแค่ว่าสวัสดีค่ะจ้างงานค่ะหนูก็สวัสดีค่ะ
อ่า อ่า
มีคิวว่างไหมคะ มีค่ะจ้างเลยโอนเลยสามคนภายในเช้าวันนั้น
ฉันจำได้ว่าเธอลง story แล้วบอกว่าเป็นห้างดังด้วย
ใช่ เออของจริงแม่มีจริง
รถ ของจริงเนาะเราสองคนคือใช้จริงๆนะ
สวยจริงมีดี
แล้ววันนี้ของเธอได้ยัง
ได้แล้วเป็นคอลเลกชันใหม่ องค์พ่อไง
สวยสับไม่หลับใน
สวยสับไม่หลับในสวยจริงไม่สิงต้นไม้ โอเค
อุ้ยเลิศมาก
โหสวยมากของแม่เป็นไงอุ้ยปังมาก
ของฉันสวยไหม เราจะปังไปด้วยกันในแคร์
สาธุ
ปีนี้เท่าไหร่ดีกี่ร้อยดี
สักหมื่นล้านนำมาหา
อุ้ยสาธุค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูพิธีข้างในกันน้องสาว
ได้ค่ะ
นี่ไงนี่คือสายมูตัวจริงไม่เชื่ออยู่แล้วแต่งมงาย พี่วังสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอวังผู้ดูดวงทะลุปุโป่งไปถึงกะโหลกชั้นใน เชื่อไหมมิวกี้อะไปดูดวงกับพี่วังเมื่อแบบสี่ปีกว่าๆที่แล้ว
สี่ ปี ใช่
ไปหาถึงบ้าน
ใช่ จริง
แล้วนางคิวทองมาก
แต่ว่าจะบอกให้ว่านะ ไม่เจอมา สี่ ปีนะ สิ่งที่แบบ คือพี่วังก็ติดตาม Instagram เขาตลอด เดี๋ยวก็ไปเที่ยว เดี๋ยวก็ one piece two piece อะไรของเขาตลอดเวลา
อ่า
สิ่งหนึ่งที่เห็นตลอดในทุกๆวันทุกๆปีอ่ะ คุณรวยขึ้น มีความสุขขึ้นสามีนี่ก็รักหลงมากขึ้น
อุ้ยสาธุค่ะโห
คุณทำได้ยังไงฮะ
นี่ค่ะพี่วัง HoroWall ค่ะ
อ๋อ
เสริมดวงค่ะนอกจากตัวเราทำแล้วอ่ะเราต้องมีอะไรเสริมด้วยค่ะ
ไม่แล้ว
แล้วถ้าใครอยากดูดวงกับพี่วังทำไงใช่
อันดับแรกเลยทำใจก่อนเลยนี่เรื่องจริง ไม่มีคิว
ไม่มีคิวให้
จริงๆ ทำใจก่อนเขา
อ่ะแล้วติดตามพี่วังได้ยังไงเพจไหน
ติดตามพี่วังได้นะครับ จาก ไอ จี ครับ หมอวังเอ็ม
อ่ะ
โอ อาร์ underscore วี เอ เอ็น จี เข้าไปติดตามได้เลย ของมิวกี้นะ ชีวิตจากวันนี้ไม่ต้องดูหรอกดวง
จริงเหรอ
ทำบุญอย่างเดียว สร้างบุญอย่างเดียว ทำทานอย่างเดียว
อ่ะ อ่ะ
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองเคารพสม่ำเสมอ จบยันลูกโต ดีทั้งบ้าน ดีทั้งครอบครัว อยากมีความสุขแบบมิวกี้นะครับ ติดตาม YouTube เขาครับ
ต้องขยันด้วยนะคะ แล้วก็หาอะไรเสริมมิวกี้หาเสริมทุกช่องทางใช่ไหมพี่วัง
จริงเราจะได้มีแรงใช่ไหม มีแรงหาเงิน
เนี่ยเสริมเข้าไปให้มันปังให้มันจึ้ง
Ga pa da ga da pa sa da pa ga re sa da pa ga re ga sa re
ครับขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับล้วนแต่มีเกียรติมีบุญมีบารมีมีวาสนาวันนี้ได้มาที่เรือนพระปัณณวิชญ์ก็ให้ถือว่าเหมือนกับเราทุกท่านได้กลับมาบ้านของพ่อก็คือองค์พระศรีคเนศ
Ga pa da ga da pa sa da pa ga re sa da pa ga re ga sa re.
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ องค์พ่อพระศรีคเนศมหาเทพผู้ขจัดอุปสรรคมหาเทพแห่งความสำเร็จได้โปรดเสด็จลงมาประสิทธิภาพโฮโลวนี้อันจะได้เผยแผ่พระบารมีออกไปยังนานาอารยประเทศทั่วผืนแผ่นดินไทยนี้ขอให้จงเป็นประกาศสิทธิ์ผู้ใดมีภาพนี้แล้วใส ขอยานพระบารมีแห่งพระศรีคเนศโปรดจงชูช่วยดังแสงสว่างอันเรืองรองนำทางเรามนุษย์ผู้ศรัทธาพวกนั้นสู่ความสำเร็จอันง่ายดายบังเกิดเพิ่มเติมเสริมความศรัทธา อุดมสมบูรณ์เลิศด้วยทรัพย์และเกียรติยศอันจะเป็นไปในการทนุบำรุงพระศาสนาทนุบำรุงชาติครอบครัววงตระกูลของเหล่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นให้บังเกิดมีซึ่งความภาคภูมิใจในตนเองและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ชนคนทั้งหลายได้เจริญรอยตามในความศรัทธาพระศรีคเนศนี้
जीवन की राहों में तेरी जरूरत, ओ मेरे हमदम हर पल रहेगी। जीवन की राहों में।
กนปตเยวรวดาสรวัชนัมเมวัชมานยัสสวาหะเต เอหิมะมะ เอหิมะมะ นะชาลิติ นะชาลิติ นะมะพะทะ นะมะพะทะ จะภะกะสา จะภะกะสะ พุทธมะอะโอ พุทธมะโอ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุ อิทังพลัง อิทังพลัง เอตัสมิง เอตัสมิง รัตนตยสมิง รัตนตยสมิง สัมปสา สัมปสา ธนเจตโส ธนเจตโส เศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี สาธุ สาธุ สาธุ
อันนี้เป็นเงินขวัญถุงจากอาจารย์เชียงนะคะปังมาก
ขวัญถุงนะครับ
ชอบพิธีวันนี้มาก อิ่มเอมหัวใจมาก
เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขอบคุณมาก
และอาจารย์ชอบคอนเทนต์ที่หนูพากลับบ้านมากเลยนะอาจารย์ดูน้ำตาไหลเลย ภูมิใจ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
บารมีพระคเนศคุ้มครองนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ฝากกเนชน้อยของอาจารย์ด้วยจ้ะ สาธุจ้ะ
อันนี้อาจารย์เชียงมอบให้กับมือเลยนะคะ ซึ่งเป็นพระเจ้าสำเร็จทันใจค่ะ สององค์นี้อาจารย์บอกว่าใส่กระเป๋าแล้วคือจะรวยมากปังมากนะคะ แล้วก็ฝากอันนี้ให้กาเนชน้อย ขอบคุณอาจารย์มาก วันนี้แบบดีใจมากที่ได้เจออาจารย์เชียง เพราะว่ามิวกี้เองก็ติดตามอาจารย์เชียงมานานแล้วนะคะ แล้ววันนี้พอได้เห็นอาจารย์แบบทำพิธีอ่ะ คือพลังอาจารย์อ่ะ เสียงทุกอย่างคือแบบสุดมากๆ เดี๋ยวเรามีข่าวดีสำหรับแฟนๆ Horo Wallpaper นะคะ เดี๋ยววันนี้มิวกี้มีมาแจกอีกแล้วค่ะ
ลูกคู่ในรอบสองปีสองปี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจารย์คะหนูอยากถามปกติแล้วเนี่ยรูปขององค์พ่อเนี่ยจะมีแต่หนูทำไมอันนี้ถึงมีเต่าทุกรูปเลยคะอาจารย์
ส่วนใหญ่อย่างมิวกี้แน่นอนที่สุดก็จะต้องรู้ว่าพระคเนศเนี่ยมีเทวบริวารคือมุสิกะก็คือหนูอ่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ได้มีโอกาสไปที่อัสตวินายักษ์ที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ
อ่าปรากฏว่าทุกสถานที่ที่เป็นพระคเนศเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่พื้นจะมีรูปลักษณะเป็นหินอ่อนบ้างเป็นสัญลักษณ์บ้างรูปเต่ามองไปที่องค์พระพิฆเนศอาจารย์ก็เลยเอ๊ะ
ค่ะขนลุก
ทำไมปรากฏรูปสัญลักษณ์นี้อยู่ตรงข้ามแล้วมันไม่บังเอิญเพราะว่ามันมีอยู่ทุกที่อาจารย์ก็เลยถามพราหมณ์ที่นู่นพราหมณ์ผู้เป็นแบบมีวัยวุฒิมีอายุพูดภาษาอังกฤษดีมากก็มาอธิบายให้อาจารย์ฟังบอกว่าก่อนที่เราจะไปรับพรจากองค์พระศรีคเนศด้านในเราต้องบูชาเต่าก่อนเต่าเนี่ยเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์เรียกว่ากุรุมวตารและเต่านี้เองแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตามองอะไรก็แล้วแต่เต่าจะมองสิ่งนั้นอย่างแน่วแน่อย่างนิ่งๆและมั่นคงจะไม่วอกแวกเหมือนสัตว์อื่นและสำคัญที่สุดก็คือเต่าเนี่ยจะปลอดภัยเมื่อขดหกอย่างเข้าไปในกระดองไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหัวหนึ่งหางและสี่ขาเปรียบได้กันกับจิตใจของมนุษย์ถ้าคุณต้องการอยากจะให้องค์พ่อเติมเต็มพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขคุณจะต้องข่มแม้ยังตัดกำจัดไม่ได้ให้ข่มไว้ก่อนที่เข้าไปรับพรนั่นคือตัณหาความโกรธความทะยานอยากความโลภและความยึดมั่นถือมั่นหรือตัวถือตนอ๋ออีกอย่างหนึ่งสุดท้ายเลยความอิจฉาริษยา
ค่ะ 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 โอ้อันนี้สำคัญมาก
ให้ข่มแม้นยังตัดออกไม่ได้ให้ใจเราว่างๆสบายๆเพื่อเข้าไปขอพรรับพรจากพระคเนศเปรียบง่ายๆครับมิวกี้เหมือนน้ำเนี่ยถ้ามันเต็มไปด้วยน้ำดำเราไม่เทน้ำนั้นทิ้งขอพรพระคเนศเหมือนเราเติมน้ำดีอะน้ำนั้นก็ยังคงขุ่นอยู่แต่กลับกันเป็นว่าเราเทน้ำเสียน้ำดำนั้นทิ้งเป็นภาชนะเปล่าๆเป็นใจใสๆใจเปล่าๆเราก็เข้าไปรับพลังจากพระคเนศได้อยู่แล้วเพราะพระคเนศคือทุกสิ่งทุกอย่างมิวกี้
ค่ะ ที่สุด
นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีสัญลักษณ์เต่า และอีกอย่างหนึ่งเต่าทั่วโลกรู้จักเลยคือความมั่นคงยั่งยืนมิวกี้สิ่งใดสำเร็จแก่มิวกี้ความร่ำรวยของมิวกี้ชื่อเสียงของมิวกี้มิวกี้ก็ปรารถนาให้มันมั่นคงยั่งยืนยาวนานด้วยเช่นกันครับเป็นกุศโลบายไม่มีที่ไหนนะครับเพราะอันนี้อาจารย์ไปค้นพบที่อินเดียเลยเอาสาธุ
ค่ะ ยั่งยืน สาธุค่ะอาจารย์ วันนี้มิวกี้ดีใจมากจริงๆที่แบบได้มาเจออาจารย์เชียงนะคะ คือติดตามอาจารย์อยู่แล้ว แล้วก็คือเราดูตลอดดูรายการที่มีอาจารย์ตลอด แล้วพอวันนี้ได้มาเห็นอาจารย์ได้ทำพิธีให้ แล้วก็ได้คุยกับอาจารย์มิวกี้สัมผัสถึงพลังงานที่ดีมากๆ มิวกี้มีความเชื่อเรื่องพลังงานที่ดีค่ะ เมื่อไหร่ที่เราอยู่ใกล้กับคนที่พลังงานดี เราจะได้สิ่งดีๆกลับไป
มิวกี้รู้ไหมว่าเทพฮินดูเนี่ยมีหลายองค์
สุดๆค่ะ
แต่ทำไมองค์พระคเนศถึงได้รับการยกย่องว่าเป็นมหาเทพที่จะต้องบูชาก่อนเทพทุกองค์นั่นคือความกตัญญูที่พระคเนศมีต่อพระอุมายอมเสียสละศีรษะตัวเองแต่ไม่ยอมผิดสัจจะวาจาในการเฝ้าประตูปกป้องพระมารดานี่แหละจึงได้รับการยกย่องและเทิดทูนเป็นเทพที่องค์เล็กแต่ว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของทุกองค์แล้วก็ในคัมภีร์คเนศปุราณะโบราณมีตำนานกล่าวว่าท่านเนี่ยเป็นอวตารหนึ่งของปฐมคเนศเป็นปฐมเทพแห่งการบูชาเลยเป็นปฐมพรหมเป็นผู้สร้างพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมเป็นอวตารหนึ่ง
ค่ะค่ะ ขอบใช่ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อ่าใช่ถึงบอกว่าท่านสร้างทุกสรรพสิ่งคือผู้สร้างแห่งผู้สร้างยิ่งใหญ่มากนะครับอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าบางคนบอกว่าอาจารย์ทำไมบูชาพระคเนศแล้วบางคนสำเร็จเร็วบางคนสำเร็จช้าอย่างเงี้ยหนูอธิษฐานขอได้ทุกสรรพสิ่งอย่างเลยบางคนถามว่าทำไมหนูบูชาแล้วไม่เห็นได้เหมือนกับเขาเลยอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์บอกก่อนที่คุณจะรับพรจากพระคเนศคุณข่มจิตให้ว่างหรือยังมันเต่าอะถ้าคุณมายังทะยานอยากยังแบบเล่าร้อนหรือบางทีอิจฉาริษยามันก็ไม่ได้แล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ได้คุยกับมิวกี้แล้วสัมผัสกับมิวกี้เลยอะคือมิวกี้เป็นคนที่แบบกตัญญูมากอะคนเรามาทำแบบนี้มันสร้างแรงบันดาลใจให้ได้เห็น
ขนลุก ค่ะ วันนี้ดีมาก เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ
แล้วความกตัญญูที่มิวกี้คิดมาตลอดชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าฉันจะต้องทำให้แม่ฉันภูมิใจฉันจะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกบ้านและครอบครัวฉันอีกต่อไปมิวกี้คิดแบบนี้มันจะเกิดแรงสั่นสะเทือนองค์พ่อก็จะส่งพลังบางอย่างมาช่วยหนูเช่นกันแล้วบางคนมีเคล็ดลับอีกอันหนึ่งไม่เคยอาราธนาให้ท่านมาเป็นเทพประจำตัวเลยคือสักแต่ไหว้การที่เราจะเชื่อมโยงการบุญกุศลกันเราก็ต้องอย่างเงี้ยขนาดเราจะมี
เหรอคะ
contact กันเราต้องแลกไลน์แลกเบอร์ติดต่อกันใช่ไหมขององค์พระศรีคเนศก็เหมือนกันเราก็ต้องเปล่งวาจาบอกกล่าวว่านับแต่บัดนี้ลูกขออาราธนาให้องค์พระศรีคเนศมาเป็นเทพประจำตัวมาเป็นเทพประจำธุรกิจกิจการ
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ โอ้หนูขนลุกอาจารย์
อืม
วันนี้หนูได้หลายๆอย่างมากอาจารย์อาจารย์คือแบบรู้ลึกรู้จริงจริงๆเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปหาที่บ้าน
อืม ยินดียินดี
ไปหาอาจารย์ที่บ้านไปนั่งคุยกับอาจารย์น่าจะแบบนั่งคุยกันได้ทั้งวันนะคะนั่งคุยกันได้ทั้งวัน
ได้สนุกสนานเดี๋ยวไว้อาจารย์หาองค์พระพิฆเนศดีๆให้หนูไปเสริมอีก
โอ้ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ไปเพิ่มเติมเสริมบุญบารมีอีก
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะมีแต่ความสุขนะคะ
นะจ๊ะ เช่นกันครับเช่นกันเช่นกันยินดีที่ได้พบนะจ๊ะ
ค่ะเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีครับ
พี่แมนวันนี้หนูขอบคุณมาก
ครับผม ยินดีมากๆเลยครับ
ที่ชวนหนูมางานนี้
ชอบไหม
ประทับใจมาก
อินนะ
สุดๆ พี่แมนเห็นไหมว่าหนูแบบไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ละสายตาเลย
อ่าฮะ ใช่พี่เห็นแล้วแบบว่าเราเนี่ยมองแล้วแบบรู้สึกปิติตลอดอินกับพิธีแบบบวงสรวงใหญ่ครั้งนี้มากๆแล้วครั้งนี้แบบทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นคอลเลคชันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเครื่องรางมูเนาะแต่คราวนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นน่าจะต้องศักดิ์สิทธิ์จริงๆสวยจริงใช่ไหม
จริงค่ะจริงจริงสุดๆพี่แมน ขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะ แล้วสวยทุกภาพมากจริงๆสวยมากๆ
อ่า
ครั้งแรกที่หนูเห็นคือแบบ โอ้ my god คือสวยสวยมากจริงๆ
อืม
วันนี้แบบต้องขอบคุณพี่แมนแล้วก็พี่ๆทุกคนที่แบบชวนหนูมาในงานวันนี้
ได้ครับ
พี่แมนขาหนูปังแล้วหนูอยากให้แฟนๆหนูปังด้วยพี่แมนมีอะไรให้แฟนๆหนูบ้างไหมคะ
ครับ อืม ครับ อยากได้อะไรอะครับพี่ให้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่พี่จะหาให้ได้
ก็ หนูอยากให้พี่แมนนะคะช่วยทำภาพพระพิฆเนศสวยๆให้กับแฟนคลับที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ให้พิมพ์มาว่าตัวแฟนๆนะคะมีความผูกพันกับองค์พ่อพระพิฆเนศยังไงได้ไหมคะพี่แมน
ครับ ได้เลยครับผม
ให้กี่รางวัลดีคะ
ยี่สิบไหม
ฮะ
น้อยไปป่ะ
ไม่น้อยค่ะไม่น้อยค่ะยี่สิบรางวัลเลยเหรอคะพี่แมน
<laughs> ได้อยู่ ครับผมแต่ยี่สิบนี้นะครับจะเป็นการออกแบบที่ customize เฉพาะดวงแต่ละคนนะครับไม่ได้เป็นรูปเดียวที่ให้ไปยี่สิบคนไม่ใช่ออกแบบตามพื้นดวงคงคอนเซปต์ของ
อ่า
HoroWall เหมือนเดิม
โอ้โหดีสุดๆไปเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจ
จัดไปเลยครับ
Horo Wallpaper นะคะก็ติดต่อไปที่ ไลน์ at horowall นะคะแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท horowall ดอท คอม ค่ะรับรองว่าปังแน่นอนพี่แมนอันนี้หนูพูดจริงๆเลยว่าถ้าไม่ปังหนูไม่มาซ้ำสองไม่ใช้ซ้ำสองไม่รีวิวซ้ำสอง
ครับ รู้ไงไม่เพราะว่ากิตติศัพท์ของมิวกี้อ่ะก็คือว่าต้องใช้จริงต้องเห็นจริงถึงมาและถึงจะรีวิว
ใช่ถ้า ถ้าไม่ดีจริงแม่มิวกี้ไม่รีวิวค่ะ
อ่า ครับอันนี้คือเป็นเรื่องจริงที่แบบว่าต้องบอกอะว่าแบบว่ามิวกี้ต้องลองลองเสร็จปุ๊บนี่ไงเป็นไง
ค่ะ สุดจริงๆ
ต้องอย่างนี้ครับ
แล้วแบบพี่แมนเชื่อไหมว่าภาพสวยแล้วอะมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวพันแล้ววันนี้หนูได้ทราบจากอาจารย์เชียงอีกว่าความหมายของเต่าคืออะไรซึ่งโอ้โหแบบ
ครับ อืม อืม
Amazing มากลึกมากแล้วแบบวันนี้หนูได้มาเห็นกับตาว่ามีการทำพิธีจริงๆนะมีการแบบเบิกเนตรจริงๆนะโหแล้วแต่ละปรางคือแบบที่สุดมากพี่แมนขอบคุณมากนะคะ
ลึกไหม อืม อืมอืม ครับยินดีมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะพี่แมน
ครับ
เพื่อนๆค่ะจะบอกว่าวันนี้มิวกี้อิ่มเอมใจมากๆนะคะแล้วมิวกี้เชื่อว่าเพื่อนๆที่ดูรายการสุดปังพลังมูในเทปนี้นะคะก็จะอิ่มเอมไปกับมิวกี้คืออย่างที่อาจารย์เชียงบอกอะคือมิวกี้เนี่ยไม่ใช่แค่ไหว้มิวกี้มีความศรัทธาความศรัทธาในที่นี้คือเราต้องเชื่อว่าท่านน่ะมีอยู่จริงแล้วก็ทุกครั้งที่เราขอพรอะไรก็ตามเราต้องเชื่อมั่นว่าท่านจะช่วยเราได้จริงๆอย่างที่มิวกี้พูดเสมอค่ะเพื่อนๆแน่นอนค่ะก่อนที่เพื่อนๆจะขออะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเสริมดวงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ตามเราต้องลงมือทำเองก่อนนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เสริมสร้างขึ้นไปให้ปังขึ้นดีขึ้นค่ะดีแล้วก็ดีอีกรวยแล้วก็รวยอีกวันนี้ก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์โชคดีได้รางวัลไปนะคะง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆก็คือกดไลค์กดแชร์เปิดเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็ add ไลน์ไปตามนี้เลยค่ะส่งหลักฐานเข้าไปนะคะเดี๋ยวทาง Holo Wallpaper เนี่ยเขาจะสุ่มแจกให้เลยค่ะยี่สิบรางวัลค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน happy เนาะดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีจริงๆวันนี้ดีมากๆขอให้ทุกคนนะคะปังปังปังเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตลอดปีตลอดไปค่ะอันนี้ชอบที่สุดสำหรับที่วันนี้อาจารย์เชียงได้บอกนะคะคือเมื่อใดที่จิตเราอะไม่ริษยาค่ะเมื่อนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างและพรอันประเสริฐองค์พ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาประจำกายของเรานะคะก็จะอวยพรอวยชัยให้เราค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ